ครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนครับผมสวัสดีทางช่องทองศรี YouTube ครับผมครับก็มาบังเอิญมาพบปะ งานกีฬาตำบลชำนิครับผม ก็ได้โอกาสเข้าพาพี่น้องมาดูมาชมครับ พี่น้อง งานกีฬาฟุตซอลฟุตซอลครับผม ข้างทางครับฟุตซอลข้างทางตำบลชำนิหน้า โรงเรียน อันนี้ครับผมไปพี่น้อง ดูภาพดูอันนี้งานกีฬาครับพี่น้อง งานกีฬาครับผม งานกีฬาตำบลชำนิระหว่าง นักฟุตซอลนักฟุตบอลฟุตซอลก็ ชำนิกับ ช่อผกาครับพี่น้องช่อผกา
ดูตัววิ่งดูตัวดูตรงนั้นดูตรงนั้น
ตอนนี้อยู่ครึ่ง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 แรกอยู่พี่น้องครึ่งแรก
ดูตัวดูตัว
กรรมการ
เฮ้ยเฮ้ยดูตามเขาอ่ะเขาวิ่งทำไมไม่
กี่กี่วันครับอาจารย์เพิ่งเพิ่งเริ่มวันนี้หรือ ฮะ ถึงสิบสาม วันนี้วันวันแรกเลย วันแรกอ๋อ ครับวันวันที่สองวันนี้ครับผมครับเป็นวันที่สองของงานกีฬาตำบลชำนิครับผมอำเภอชำนิ ครับผมเป็นวันที่สองครับผมวันที่สองแล้วห้าวันห้าวันครับพี่น้อง
เออล้มดิกระตุ้นกันหน่อยเอ้ย ใจเฮ้ยเรียกบอลดิ
ฟุตซอลห้าคนครับพี่น้องฟุตซอลห้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับเมืองยาง กับชำนิเหมือนเดิม นะครับประชาชนชายนะครับ วันนี้นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมนะครับให้วอร์มสู่สนามได้เลยนะครับนักกีฬา คณะกรรมการพร้อมแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬาทั้งสองทีม นะครับเมืองยางกับชำนิเหมือนเดิมนะครับประชาชนชาย นะครับถ้าพร้อมแล้วให้วอร์มสู่สนามได้เลย นะครับเพราะว่า กรรมการ ท่านจะพิกรท่านพร้อม นะครับรอนักกีฬาอยู่นะตอนนี้
กีฬานอกครับพี่น้อง ก็เป็นลานอก คณะกรรมการ
เฮ้ยพักก่อนไหม
ขอประชาสัมพันธ์ทะเบียนรถหกสามสองสี่ จะได้ตามตัวเจอสักที ช่วย ขยับรถของท่าน ด้วยนะครับเพราะว่า ท่านข้างหน้าออกไม่ได้ นะครับ
คุณน้อง
ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับ หกสามสองสี่ นะครับขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับ
ใครใคร เดี๋ยวเปลี่ยนทีละคนเปลี่ยน
สะพานช่อผกา บ้าน แมงโดนช่อผกา พี่น้องดูภาพบรรยายครับผม ครับผม ต่อต่อต่อ
ประตูเล่นครับประตู ดูดู ได้ได้ได้ ดูคนก่อน เฮ้ยอย่าขึ้นหมดดิขึ้นหมดทำไม ใจเย็น อีกละ ต้า ต้ายืนหลังดีกว่าไอ้ไอ้นี่ขึ้นไปเปลี่ยนตำแหน่งกัน
ภาพบรรยายครับพี่น้องภาพนักนักกีฬากำลังเล่นลงสนามครับผม วางระหว่าง ชำนิกับช่อผกาชำนิกับช่อผกาครับพี่น้อง
ตัดบอลเออ
เขตอำเภอชำนิ
เอาได้ ได้ใจเออ ยิงให้ได้เว้ย ก่อนคอยแถวสอง ถ้าได้สั้นเลย กวนเพื่อน สมาธิ สมาธิอยู่กับเกมครับอยู่กับเกมอ่านเกม อ่าอ่านเกมอ่านเกมอย่ามืออย่ามืออยู่กับเกมอยู่กับเกมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเข้าบอลไอ้ไอ้ โก้โก้ ขึ้นเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน ใจเย็นใจเย็น ได้ได้มุมครับมุม ดูดูตัวดูตัวดูตัว
เวลาครึ่งแรกครับผมครึ่งแรกครึ่งแรก
ดีแล้วเอา เอานำเอานำ
ครึ่งแรก
ครึ่งสองเรา